มาเที่ยวธารน้ำหูแร่นะคะ อยู่บางแก้วพัทลุงค่ะ ไปพี่การพาเที่ยว นี่นะคะเขาจะมีร้านอาหาร อยู่ ริมฝั่งนะคะ
ไปดูหนู
ทั้งสองข้างทางเลย เด็กๆได้เล่นน้ำ
คุณแม่ทำไมตรงนี้ไม่มีคนนั่งเลย
อ๋อ ตรงนี้คนยังนั่งไม่เต็มลูก แต่น้ำมันตื้น น้ำมันตื้น
คุณแม่จะน้ำตาด้านน้ำน้ำคาเฟ่ค่ะ สบายหน้าดู
สบายมากเลย
เรากลับคนสุดท้ายแน่เลยอ่ะคุณแม่
ใช่แล้ว
ก็ดีเนาะแม่ยาย
มันตื้นนี้มันเนี่ยนะแต่ดูแก้มลงตื้นแค่นั้นเอง
แก้มมีหินเยอะไหม
ไม่ได้ลึก
เยอะไหม ของน้องถึงไหม
น้องลงไหม ดูเกณฑ์ลงไหม ลงกับคุณยายเลย
ยังอยู่พวกนี้เลย
น้ำไม่ลึก
ลงเอง มันลึกสำหรับน้อง
น้ำมันเท่าน่องเอง
ถึงคุณแม่ของน้องถึงนั่งตรงนี้เหรอ
แล้วน้องต้องลองลงดูน้ำไม่ได้ลึก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไปไกลเดี๋ยวแม่ดึงเชือกได้ มันผูกกับเชือกอยู่
แม่ป๊าป๊าไม่เล่นเหรอ
ดึงได้ ดึงได้
โอ้ยจะจมอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยแบบ
เกาะขอบ
ไปเลย
<laughs>
ไปเลย
น้ำตื้น โดน
ไปเลย
น่าเล่น
ไปเลย
ดึงมา ดึงเชือกมาเลย
ช่วย ไปเลยไปเลย พี่ขาช่วย ไปเลย
ดึงไหม อ่ะน่ะนั่นมา
เร็วขาพี่กันเนี่ยติดอยู่ใต้ท้อง
ไง ร้อนอยู่นะ ระวัง ก็ไอ้นั่นไต่ไปถึงฝั่งโน้นเลยไป
ได้เลย ไม่ได้สวยเก็ตอยู่เก็ตฟิวได้เลยแบบมันแรงมากเมื่อกี้นี่
ดีนะที่น้ำหนักเยอะ
โอ้ยน้ำแบบพัดแบบพุ่งแบบแรงมาก
มันเดินได้
เรามายืนแบบ
มาพี่การขึ้นได้ละ ได้ไหม ทำไรนั้น
กัปตันแจ็คสเปโร่
เอาป้าคนหนูยืนมาบนนั้นก็ได้
นายยืนได้ไหม balance ให้ดีๆ
มันยืนได้แต่เบียร์ต้องไปตรงนู้นอ่ะ
ไอ้นั่นแก้มก็ไปตรงนู้นเลยไม่มีคน
ไม่แม่ต้อง balance ให้ดีๆก่อน
เบียนตรงนั้น
ขึ้นไปตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวเบียร์ไปหาป๊าป๊า
อะไรที่มันติ้มนั้น
นั้นก็ได้ตรงนั้นข้างแม่ก็ได้เอา
เอา
โอ๊ยโอ๊ยระวัง
ป๊าเจ็บไหมนะ เจ็บไหม
ไปแต่ถอดเสื้อแล้วก็
อ่ะ
แต่นุ่งผ้าขนหนูนั่นนั่งนุ่ง
นุ่งผ้าขนหนูแล้วก็มาเปลี่ยนผ้า
โถ่ เอ้ ยต้อง balance ตัวให้มันดีๆอ่ะ
ทำไมอ่ะเจ็บกี้
ยืนไปยืนตรงกลางนะลูก
อย่าตกไปเราอ่ะ
ยืนตรงกลางหันไปที่ไม่มีคน
ไม่มันต้อง balance พี่กันต้องขึ้นแล้วก็ balance ตัวให้มันดๆ
ในที่ตรงกลางนั้นไม่มีไงียืนตรงๆเลยหันไปทางไม่มีคน
อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวไม่ดูนะ ดูตรงนี้ก่อน โอ้ย
ดีๆไม่ได้เตรียมมาลิง
ไม่ทิ่มแต่เมื่อกี้มันก็แทกอะไรอยู่มันก็เจ็บ
ได้ไหม
แทกแต่เจ็บนิดๆ
เอาไปก็ได้แล้วไปหาเดี๋ยวกระเดียได้
อาบน้ำ เรียนอยู่นี่แหละ